พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่ประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่โรงพยาบาลศรีสะเกษ พลเอกไพบูลย์ คุ้มฉายาองคมนตรีได้เชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การสู้รบในชายแดนไทยกัมพูชา โดยส่วนใหญ่เป็นประชาชนที่ออกมาจับจ่ายซื้อของในร้านสะดวกซื้อและใช้บริการปั๊มน้ำมันปตท.กันทรรักษ์ ได้ถูกสะเก็ดระเบิดจากลูกปืนใหญ่ บี เอ็ม สองหนึ่ง ของกัมพูชาได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลกันทรรักษ์อย่างเร่งด่วน ก่อนจะส่งต่อมารักษาที่โรงพยาบาลศรีสะเกษจำนวนเจ็ดราย สำหรับพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษได้รับผลกระทบจากการสู้รบและเป็นประชาชนในพื้นที่อำเภอกันทรรักษ์ซึ่งเป็นรอยต่อชายแดนไทยกัมพูชาในเจ็ดตำบล ผู้ได้รับบาดเจ็บบางรายมีความรุนแรงเพื่อความปลอดภัยประกอบกับเครื่องมือทางการแพทย์ที่ทันสมัยจึงจำเป็นต้องย้ายผู้ป่วยทั้งเจ็ดรายเข้าพักรักษาที่โรงพยาบาลศรีสะเกษทั้งหมด ขณะนี้ทั้งหมดปลอดภัยและอยู่ในการดูแลของแพทย์และพยาบาลอย่างใกล้ชิดซึ่งได้รับพระราชทานสิ่งของเป็นของเยี่ยมในครั้งนี้ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้แก่ผู้ประสบภัยเป็นอย่างยิ่ง สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน